สวัสดีครับ ผมจะมาแนะนำนะครับการใช้งานหน้าจอนะครับ ของตัวท็อปนะครับเกรด M นะครับ อันนี้นะครับ ก็อันนี้เหมือนจอทั่วไปเลยนะครับของ SL อะไรพวกนี้นะครับ จอเหมือนกันนะครับ เมนูเหมือนกัน อันเนี้ยตั้งแต่เกรด ZP ขึ้นมาเนี่ยจะใหญ่ขึ้นนะครับ เป็น 9 นิ้วนะครับที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ จะเป็นระบบรถนะครับตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปนะครับเห็นไหมฮะรถยนต์นี่จะมี ADAS นะครับระบบไฟองศานะครับถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยจะมีองศาอยู่แล้วตั้งแต่เกรด S ขึ้นมาเลยจะมีองศานะครับเนี่ยฮะเปิดปิดได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น 4 ตัวหลักๆนะครับ ให้เราเห็นได้ชัดนะครับเช่นออกนอกเลนนะครับเตือนมุมอับสายตานะครับ blind spot อะไรพวกนี้นะฮะนี่ฮะมีแจ้งหมดเลยนะครับกันชนด้านหน้านะครับ แล้วก็เวลาถอยนะฮะถ้ามีรถผ่านมาข้างหลังเหมือนตามปั๊มนะฮะที่เราเอาหน้าทิ่มเข้าไปแล้วเวลาจะถอยออกมานะครับ ตรงนี้จะแจ้งเตือนนะฮะเวลาปิดก็ touch screen ไปได้เลยเห็นไหมฮะไฟมันจะดับไปตรงนี้นะครับเปิดก็กดใช้งานนะครับ ต่อมานะครับตรงนี้เนี่ยครบเลยนะฮะระบบนะครับระบบต่างๆเนี่ยง่ายแล้วนะครับทีนี้จอมันใหญ่แล้วก็ touch screen เนี่ยมันจะตั้งค่าง่ายนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูสักอันนะฮะมีเยอะเลยนะครับสมมติเรากดเข้าไปมันจะมีเปิดปิดนะครับเบรกฉุกเฉินก็มีตั้งระยะได้นะครับถ้าปิดก็คือกดเข้าไปนะฮะหรือว่าเนี่ยฮะไกลมาตรฐานใกล้นะครับ ตั้งค่าได้ประมาณนี้เลยนะครับถ้าเป็นของ 2023 นะครับ เราจะต้องมาตั้งค่าที่หน้าจอนี้เท่านั้นนะครับทีนี้เป็นตัวนี้แล้วก็นะฮะนี่ก็ใหญ่ขึ้นนะครับ หน้าจอกลางนะครับ เข้าไปนะฮะตั้งค่าก็จะมีนะฮะเหมือนกันนะครับไฟฟ้าตัวถังตัวช่วยการขับขี่นะครับพวกนี้นะครับโอเคครับ ขอบคุณครับ